สวัสดีครับ รีวิวจากช่อง Pongchai games นะครับ ก็คลิปนี้เป็น อ่าพอดีได้เครื่อง New Nintendo นะครับ New สามดีเอส เฉยๆนะครับ ตัวเล็กนะครับ อันนี้ไม่ใช่ L X L นะครับ ก็บอดี้ฝาไม่สวยนะครับ รอยเยอะมาก รอยเยอะ ก็เดี๋ยว สั่งมาเคสตัวนี้นะครับ สั่งเคสมาเปลี่ยนใหม่นะครับ ลายอ่าเป็นลายโปเกมอนลิซาดอนนะครับ ก็ งานเก็บดีนะครับ งานสวยนะครับ งานประณีตสวยใช้ได้นะครับ เนื้อสัมผัสดีนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันครับ อ่า ตัวนี้เขาจะมีตัวสำรองมาให้นะครับ ก็จะมี อ่า เป็นน็อตนะครับสองตัวแล้วก็ตัวล็อกนะครับ อีกสองตัวนะครับเนี่ยครับ เอาไว้สำรองนะครับ จริงๆใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่เปลี่ยนได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปใส่เพิ่มนะครับ แต่อันนี้คือเขาอาจจะให้มาเพื่อกันหลุดเอาไว้นะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนกันเลยนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ก็งัดตัวนี้ฝาหน้านะครับ งัดออกได้เลยครับ แซะๆออกได้เลยนะครับ ใช้เล็บก็ได้ครับ แล้วก็ดูฝานะครับ ตัวนี้อันนี้อยู่ข้างหน้า นี่ครับ สังเกตนะครับก็คือ ตัวนี้จะมีร่อง ร่องข้างล่างนะครับ ก็คือจะมีร่องเอาไว้ใส่ตรงนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไปครับ แล้วก็ปิดขอบ เก็บขอบ แล้วก็ดูความเรียบร้อยทีนะครับ ว่าแน่นใหญ่ยัง โอเคครับ แล้วก็ ฝรั่งนะครับ ก็ น็อตซีอาไขควงซีแชร์ไขนะครับ ก็งัดขึ้นได้เลยครับ พอไขออกนะครับนี่ครับ ก็หลุดเลย แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็สังเกตตัวนี้นะครับเหมือนกันนะครับ สังเกตตัวนี้ ตัว ตัวใส่นะครับ มันจะมีล็อกของมัน ก็ใส่เข้าไป ก็กดเข้าไปนะครับ ให้มันพอดี อืมอันนี้ผมใส่ไม่แน่นเองนะครับ เดี๋ยวแก้ก่อน แก้ก่อน ใส่สนิทนะครับข้างล่าง อ่าใส่ โอเคเรากดลงไปให้เสมอกันอ่าพอดีเลยเป๊ะเลยครับ แล้วก็ไขควงปิดอีกทีนึงนะครับ โอเคไขพอดีก็เช็คความเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวลอง ให้ดู หน้าตานะครับ ก็ สกรีนดีนะครับ มีรอยนูนนะครับ ตรง อ่า ตรงเนี่ยครับ ตรงลิซาดอนครับ มีรอยนูนนะครับ ถือว่างานดีมากเลยนะครับ งานไม่ได้แบบทำช่วยๆนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเปิดเครื่องนะครับ เพิ่มความสวยงามก็ เปลี่ยนธีมนะครับ ใครมีธีมก็เปลี่ยนเข้าไปเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้โปเกมอนเดี๋ยวใส่ธีมเข้าไปใหม่ ใส่ธีมโปเกมอนนะครับ ของลิซาดอนนะครับ นี่ครับ ก็ สวยดีนะครับ เข้ากันดีนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจที่จะแบบสั่งไปเปลี่ยนเองนะครับ สนใจสินค้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ มีจำหน่ายนะครับ ทาง Shopee นะครับ และ Lazada หรือสั่งทางเพจก็ได้นะครับ ก็ช่อง Pongchai games ใน YouTube ก็ใช้ตัวเดียวกันนะครับ ช่อง Shopee ครับ Pongchai games ภาษาอังกฤษครับ หรือทาง ไลน์ ก็ Pongchai games อ่าทางเฟซเพจนะครับ ก็เป็นขายอุปกรณ์เกมและอุปกรณ์ไอทีนะครับ ก็คลิปนี้จบลงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ